7-Eleven กำลังจะนำเสนอเกมสุดพิเศษที่จะทำให้แฟนคลับของ SPY x FAMILY ตื่นเต้น มาสัมผัสกับเกมมินิที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นเซนเซ่และอาเนียจริงๆ พร้อมกับการเป่ายิงและฉุบ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือรางวัลที่คุณจะได้รับหลังจากเล่นเกม และนี่คือจุดที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจ มินิเกมนี้ไม่ได้เพียงแต่ให้คุณเล่นแล้วรับรางวัลคูปองส่วนลดเท่านั้น แต่ยังมีสินค้าพิเศษจาก SPY x FAMILY ที่น่ารักมากมายรอคุณอยู่ จากพวงกุญแจอะคริลิกหมอนรองคอ2 in 1 จนถึงสินค้าอื่นๆ ที่คุณสามารถรับส่วนลดสูงสุด 30% ในระหว่างการเล่นเกม แต่ยังมีอีก คุณไม่ได้เพียงแต่ได้เล่นเกมและรับของรางวัล แต่ยังสามารถแข่งขันกับผู้เล่นอื่นๆ ในการทำคะแนนเพื่อรับรางวัลประจำสัปดาห์ All Member 10,000 คะแนน จะได้รับรางวัลหากคุณอยู่ใน 100 อันดับแรก ถ้าคุณเป็นแฟนคลับ SPY x FAMILY และยังไม่ได้ดาวน์โหลด 7-Eleven Application อยู่แล้วอย่าพลาดโอกาสนี้ ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง https://bit.ly/cqtvp และเข้าร่วมเล่นเกมกันเลย สำหรับผู้ที่มีแอปพลิเคชันแล้วให้กดเข้าลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปรับรางวัลทันที https://bit.ly/cqtvp มินิเกมนี้พร้อมให้คุณสนุกไปตลอดเดือนพฤศจิกายน และได้รับการพัฒนาโดยบริษัทจัมโบจามรวมกับทีวีโตเกียว ผู้ถือลิขสิทธิ์ของ SPY x FAMILY และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ คุณสามารถติดตามอนิเมะ SPY x FAMILY ที่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องได้ที่ Online Station อย่าพลาดโอกาสที่จะดูผ่านลิงก์ด้านล่าง https://www.online-station.net/anime https://www.online-station.net/animes ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมแชร์ข่าวดีๆนี้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เขียน ผมคือไอครินผู้เคยศึกษาภาษาญี่ปุ่น เพื่อการทำธุรกิจในมหาวิทยาลัย และฉันรักการเก็บของสะสมเกี่ยวกับดนอนิเมะและเกมโมโทมากๆ นอกจากนี้ฉันยังชื่นชอบหนังแฮร์รี่พอตเตอร์และศิลปินจากเกาหลีเช่นซูเปอร์จูเนียร์และ SS501 อีกด้วย